ตัวอะไรวะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนทักษะการแปบอลด้วยลูกข้างเท้าด้านในนะครับ การแปบอลด้วยลูกข้างเท้าด้านใน จะใช้มากในสนามจริงเวลาแข่งขันนะครับ เมื่อมีการแข่งขันการส่งบอลด้วยการแปบอลด้วยข้างเท้าด้านในจะเกิดขึ้นเยอะนะครับ เราจะมีตัวอย่างสาธิตนะครับจากนักกีฬาทั้งสองคนนี้นะครับ
ว่าจะถ่ายบัตรประชาชน
การแปบอลด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ วิธีการคือเราต้องเปิดหน้าเท้าเพื่อกระทบกับลูกบอล เราจะเปิดแล้วเราจะลากเท้าจากด้านหน้า จากด้านหลังสู่ด้านหน้า เชิญชมการสาธิตครับ
โอ้เดี๋ยวไปไงผมเราไป
เมื่อเราฝึก ด้วยเท้าเปล่าเกิดความชำนาญแล้วต่อไปเราจะชมการฝึกกับอุปกรณ์คือลูกฟุตบอลนะครับ โดยเริ่มจากการแปด้วยข้างเท้าด้านในจากเท้าขวา
ไม่ช้า ต้องรีบ
เมื่อเราแปข้างด้วยข้างเท้าด้านในด้านขวาครับต่อไปจะเป็นการแปด้วยเท้าซ้ายนะครับ
โอเค แล้วเอาไปดูไหม
เมื่อเราฝึก ลูกการแปบอลด้วยข้างเท้าด้านใน จะสังเกตเห็นว่า ในการแปบอล จะสังเกตเห็นว่านะครับในการแปบอลเราจะมีทักษะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งทักษะคือการหยุดลูกด้วยฝ่าเท้า การหยุดลูกด้วยฝ่าเท้าคือการเปิดฝ่าเท้าขึ้น เพื่อหยุดลูกบอล ในขณะที่ลูกบอลเคลื่อนที่มาหาเรานะครับ นี่นะครับคือการหยุดบอลด้วยฝ่าเท้าคือ จะใช้ ส่วนของ ฝ่าเท้านะครับหยุดลูกไว้ เมื่อมีการแข่งขันการแปบอลและการยิงลูกบอลจึงต้องมีความสำคัญมาก และเราจะต้องเคลื่อนที่ไปกับลูกบอลด้วย
ผมจะกลัวได้ไทยบัตร
ฉะนั้นการแปบอล
เห็นหน้าตา
เราจึงมีการเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับ
เอาไปเตะออกกันนะ
ครับนี่คือการสาธิตการแปบอลด้วยข้างเท้าด้านในและการยิงบอลด้วยฝ่าเท้า ในครั้งต่อไปเราจะมีทักษะอะไรเพิ่มเติมก็โปรดติดตามชมต่อไปนะครับขอบคุณครับ